ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ NPC ตัวนี้จะ โดน จะตกลาวา 5 4 3 2 1 ไปกัน สวัสดีครับอยู่กับผมสตังค์อีกแล้ววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เห็นตัวอะไรไหมครับ โมโหแล้วนะ เขาคุณไม่ยอมกดไลค์คลิปนี้ เฮ้ไปโมโหดิ อยู่กับผมสตางค์วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft อยู่กับช่อง กันพิชยาเกมกันนะครับ เดี๋ยว เราจะไปสร้างตัวอะไรกันเอ่ย เดี๋ยว ผมจะบอกภายในคลิปตอนที่ผมสร้างเสร็จเลยนะครับ เราจะพาไปสร้างเลมอนเดมอนผมขี้เกียจรอฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลมอนเดมอนเลยครับ Go เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นดีกว่า นี่คือ Minecraft เวอร์ชัน ปกตินะครับแต่เปลี่ยนไป นี่คือตัวที่ผมแอบสร้างเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเฮ้ยเพื่อนเดือนั้น แม่หมดเหรอไปตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพรุ่งนี้กันว่ามันคือตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปนอนกันเลย go ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาสร้างสองอย่างรูปในเกม Minecraft นี่คือ skin ผมเองผมสร้าง ท่านี้หิมะมันตกเองนะครับ ผมสร้างเองนะครับหมดเลยเนี่ย ผมสร้างเองหมด อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้อันนี้คือ skin ผม แล้วบ้านผมอยู่นั่น เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นใกล้ๆกันตรงนั้นคือเลมอนที่ผมสร้างครึ่งตัว โอ้โหข้าง นี่คือควันนะครับ เนี่ย ผมมองหัวกะโหลก หัว เดี๋ยวเราจะไปสร้างเลมอนเดมอนกับรูปนะครับ อย่างนั้นสร้างกันเลย ท่านผู้ชมควรเริ่มตั้งแต่ส่วนขาเหมือนผมนะครับ ปามเนปามมัดจิบจีอบลา ดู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  บอยเฟน เฮ้ยไม่หมด อันนั้นคืออุลตร้าแมนที่ผมสร้างแล้วดาบปรากฏที่ผมถ่ายก็อยู่นั่นนะครับ โอ้ ผมเพิ่งสังเกตได้ถ้าถามว่าในนี้มีอะไรผมจะบอก ในตอนจบคลิปแล้วกันนะครับ ผมอาจจะลืมก็ขอโทษด้วย อันนี้คือหุ่นยนต์เองนะฮะ จัง นี่แซมขาโคตรคล้ายเลย ทรีทู ฮัลโหลครับ โอเค ปั๊บปิ๊บไปไปปุนปั๊บปุ๊บลอยไปปุนปิ๊บ ไม่เราสร้างนิ้วผิดนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะ นิ้วแบบนี้ เราจะขุดอันนี้ก่อน นี่ ต่อไปก็จะเป็นหัวเลมอนเลมอนนะครับ อาจจะเหลือง ไปหน่อย ปามนะปามอน ถ้าถามว่าผมชอบ ตัวเลมอนเลมอนไหมผมก็ไม่ค่อยชอบนะเดี๋ยวผมจะลงเกม Friday Night ให้ดูครับ แต่เราต้องสร้างเลมอนก่อน ในคลิปหน้า ก็มาจิตซื้อ เราจะสร้าง ไอเฟนสองแบบนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเลมอนเลมอนเป็นไงเดี๋ยวผม จะเปิดให้ดูนะฮะ แป๊บนึงขนหัวกัน ไปกันเลยไปดู
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้เราจะมาดูเพลงของปีศาจเลมอน
หัว หูผมขอ นี่ครับตัวนี้เลย ขอบคุณคนที่ถ่ายคลิปผม เก้าง่ายนายอีซี่นะครับผมขอยืมหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับเลมอนเลมอนเดี๋ยวไปเลย
นี่นี่ตอนนี้ได้เวลา
เดี๋ยวเราจะไปต่อเลยขอบคุณก้าวง่ายนายอีซี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เขาด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เขาคงไม่รู้จักเลมอนหรอก หมายถึงผมเหรอไม่ใช่ หมายถึงคนที่ไม่เคยเล่น Friday Night อะครับ อาจจะไม่ขายมากแต่ก็ขายนิดหนึ่ง งั้นเราจะไปสร้าง อีกแบบนึงครับ ของเลมอนเลมอน ผมจะไม่สร้างทั้งหมดแล้วกันนะครับ คุณจะท่านผู้ชมอาจจะสร้างแบบนั้นก็ได้หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ว่า นี่ฮะ ผมจะสร้างแบบของผมเลย นี่ฮะ นี่ หัวเลมอนอาจจะเน่านิดนึงนะครับเพราะมันติดเชื้อเหมือน แป๊บนึงอะสปอกกี้หรือเปล่าที่ โดนเลมอนจ้างเนี่ยไอ้สองตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกันเลย จากอันนี้เขา ก็กลายเป็นอีกร่างหนึ่ง เนี่ยครับเลมอนเดมอน ที่ผมคิดเขาเอง กับมึง ต้องสร้าง ลาตูตูตู ทีที บอยเฟน แต่ไม่คนทำแบบนี้หรอ มา ถ้าชอบลองกดไลค์กดแชร์ จะได้กี่เต็ม10ขอโทษครับป๊าป๊า เดี๋ยวเราจะไปย้อนไปตอนจบ ก็เสร็จแล้วสำหรับเดมอนเดี๋ยว จะไปตอน เลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
อันนั้นได้9เท่าไหร่ครับ
9.5
9.5 แล้วตัวนี้จะได้กี่เต็ม10เอ่ยท่านผู้ชมคิด ได้กี่เต็ม10แล้วครับ ได้กี่เต็ม10แล้วครับป๊าป๊า
ไหน
เนี่ยดินลอยทะลักออกเลย
9.5เหมือนกัน
9.5 เขาว่าอะไรอะฮะ
มันโล่งไป
มันก็เนี่ยทุกตัวมันก็โล่งเลย
มันโล่งไปแต่ก็ต้องใส่
ไม่มันเวลาติดเชื้อไวรัสจะดำม่วงเลยฮะ โอเคนะครับป๊าป๊า
ครับ
ได้ 9.5 นะครับ
ครับ
ส่วนเลือกป้ายเดี๋ยวเราจะทำวันอื่นนะครับขอโทษด้วยครับที่ผมอุตส่าห์พูดหรือจะสร้างวันนี้ดิ ป๊าป๊าว่าสร้างวันนี้หรือวันอื่นเลยครับป้ายอ่ะ ป๊าป๊าครับ
อยู่ที่คนสร้างครับ ถ้าพร้อมสร้างวันนี้ก็สร้างได้เลย
ไม่ครับผมพร้อมสร้างทุกเวลาครับ
โอ้ย
ป๊าป๊าคิดว่าพร้อม ให้อาจารย์สร้างอย่างฮะ
ป๊าป๊าคิดว่าแล้วแต่น้องตัง เพราะว่าน้องตังเป็นคนสร้าง ถ้าน้องตังจะสร้างวันนี้น้องตังก็สร้างเลย แต่ถ้าจะแบบโอเคลอง อีกดูไอเดียใช้ความคิดดูไอเดียออกแบบไอเดียอีกสักคืนหนึ่งเงี้ยเผื่อได้ไอเดียใหม่ๆเงี้ยก็ค่อยสร้างพรุ่งนี้
สร้างเรียบร้อยแล้วครับ เราจะสร้างเป็น Among Us นะครับ โอเคไหมครับป๊าป๊า
ครับ
อยากจะทำเป็นสองด้านแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สร้างสองฮะ ก็ยิง เตเต ยามิวะตะ มา โย อันนี้ ก็ยิง ทำสองด้านฮะ ถ้าเลือกแบบนี้ อย่างอัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับใส่กระจกสีแดง แล้วเสร็จแล้วครับโอ้โหนี่คือด้านดี ให้แป๊บหนึ่ง อ๋อกระจกไม่เสร็จเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่เสร็จแล้วครับ ด้านดีกับด้านร้ายล่ะ ด้านนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ลิ ป๊าป๊าครับ
อืม
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณ